กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยักษ์ใหญ่ค่ะนั่นก็คือเยอรมันและตุรกีติดตามได้จากคุณกิติดิษฐ์ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เยอรมนีกับตุรกีก็เป็นประเทศพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี้มีปัญหาบ่อยครับกระทบกระทั่งกันจนล่าสุดนี้ทางเยอรมนีนั้นตัดสินใจเริ่มถอนทหารออกจากฐานทัพในตุรกีแล้วครับ เยอรมนีเริ่มขั้นตอนการถอนทหารออกจากฐานทัพอากาศอินเซลิกของตุรกีครับซึ่งทหารเยอรมันใช้เป็นฐานสำหรับภารกิจสอดแนมโดยเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการกองกำลังผสมภายใต้การนำของสหรัฐในซีเรียและอิรักหลังเกิดความตึงเครียดทางการทูตกับตุรกีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหลังจากตุรกีขัดขวางไม่ให้สสเยอรมันไปเยี่ยมทหารที่ฐานทัพอากาศแห่งนี้นะครับเพื่อตอบโต้ที่เยอรมนีตัดสินใจให้ที่ลี้ภัยแก่ชาวตุรกีที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการก่อรัฐประหารที่ล้มเหลวเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับ การถ่ายโอนทหารเครื่องบินเติมน้ำมันยุทโธปกรณ์และอะไหล่ของอากาศยานจากตุรกีไปยังฐานทัพอากาศอัลอัสรักของจอร์แดนนั้นจะส่งผลให้การมีส่วนร่วมของเยอรมนีในกองกำลังผสมต้องระงับไปอย่างน้อย 2-3 เดือนครับส่วนเครื่องบินขับไล่ทอร์นาโดจะถูกส่งกลับไปเยอรมนีเนื่องจากฐานทัพอากาศของจอร์แดนมีขนาดเล็กกว่าจึงยังไม่พร้อมรองรับจนกว่าจะถึงเดือนตุลาคมนี้ครับ นอกจากนี้ครับเยอรมนียังต้องลงนามในข้อตกลงทางเทคนิคอีกหลายเรื่องกับจอร์แดนซึ่งมีกฎเกณฑ์ควบคุมการประจำการเครื่องบินของเยอรมนีขณะที่กองทัพสหรัฐได้ส่งเครื่องบินลำเลียงโบอิ้ง 47 ไปช่วยขนย้ายและสนับสนุนในด้านอื่นๆด้วยครับ ปัจจุบันเยอรมนีมีเครื่องบินขับไล่ทอร์นาโด 6 ลำครับเครื่องบินเติมน้ำมัน 1 ลำและทหารราว 280 นายประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศอินเซลิกโดยประจำการมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2558 หลังเกิดเหตุก่อการร้ายโจมตีกรุงปารีสของฝรั่งเศสครับ